สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง นมเปรี้ยวกกอกนะคะถ่ายโดยแม่หนูนาค่ะ แม่หนูนาถ่ายนะคะ
มาเดี๋ยวนี้
ช่วงนี้เป็นช่วงบ่ายนะคะหลังพักเที่ยงค่ะ
เดี๋ยวป่าสุดท้ายแล้ว
เร็ว
มาดูอาหารเที่ยงของป้าแตน
เดี๋ยวพี่ป่าเสื้อป้าเต็ม
ว่าลูกเคย
มาแล้วแม่
ว่า
ไข่ต้ม
โอ้โห
ไข่หางหัง
ทำไมมันน่ากินขนาดนั้น
บวงหนูนะนี่
ลาบอยู่หันหลังลาบ
มาเดินมาเลยไปเท่าสิพาไปตลาด
ดูนี่อยู่ในอะไรในกระเป๋าเนี่ยเตรียมถ่าย
ฮะ เตรียมถ่ายบ่
พี่กิมกินกับข้าวขาหมูแต่เทจาก
ไม่เท่าบอกอันลุง
กล่องใส่จานนะคะ
บอกยัง
บอกว่าอันพระเจ้าออกมาบ่เห็นข่อยนั่งหาอยู่นี่เจ้าถาข่อยเด้อข่อยไปซื้อ
ส้มตำป้าแตน
บอก
ส้มตำป้าแตนกับส้มตำแม่มาต่อยคนละครกเลยนะคะ
เออคิดว่าบ่
บ่เออกี่ตัวแล้วถ้าถาโดนกระโทรหาบ่มีโทรศัพท์เพิ่นนะ
ฮะ เอาไว้เอาไปเจ๊กับป้ามาล้าง
นานมาแล้ว
มาพอดี
เห็นบ่
ไม่มีหยัง
มานางกินข้าวน้ำแม่เฒ่า
กินแล้ว
ฮะ
หน้าหลุด
มันกินแล้วอ่ะ
เลย
บ่ได้ยอดกูน่ะเออมากินข้าวมันไปเข้าห้องน้ำมาใช่ไหม
ป้าพริกเม็ดนั่นป้า
โอ้ตาบอกคุณ
พี่เม็ดใด
ป้าพริกเม็ดนั่นป้ามา
ของหนูบ่มีแล้ว หนูบ่ใส่หอนหน้ามันผม
โอ้มื้อนี้แม่เดียไปเอาข้าวปุ้นมาเนาะมื้อนี้เนาะ
เออ
ฮะโอ้มีข้าวปุ้นพร้อมบ่
ซื้อมาโอเค
ขนมจีนมาเป็นสิ
ก็สั่นอันนั้นกินมานี่ใส่มัน
ไปให้มัน นี่
อ๋อก็จะกินข้าวใส่แมส
ฮะ กินแม่เป็นกับ สร้างวาเถอะ เราต้องมีขนมจีนมีข้าวปุ้น
เอาเลย
ข้าวปุ้นข้าวปุ้น
ไปลวก
ใส่ข้าวปุ้น
ใส่ของเปล่าแล้วเนาะ
เดี๋ยวเนาะ
จ้า
จับมันก่อน ต้องให้มัน
มาแม่พี่น้อง
เอาก็โหลดน้ำไร เข้ากระเทือน แสบไปแสบ ว่ากินกับแสบแล้ว
พอดีแดดออกพอดีนะ
พอดีแดดออก แล้วก็มีนี่มาใหม่ มีส้มตำมาใหม่นะเป็นแต่แซ่บ แซ่บบักกอก
ตามแล้วก็ป้าก็เดินออกมาพอดี
บักกอก
เป็นไง
ฝาดบักกอก
บักกอกอีหลี
ฝาด
บักกอก
มันสีแหล่ปะนั้นฝาดคัก
ไอ้สลาบ
ปลา
เดี๋ยว
แพ้แพ้
แพ้ปลาร้า ไม่รู้จักของแซ่บ
มันก็แผ่ประหลาดลุงไม่ห้อง
โมเมนดอกไวทอง
แซ่บแซ่บ
ใบกระเทียมเดี๋ยวนี้ป้าแตน
ไป
อันนี้เลยนะ
นี่บอกไม่ผักบุ้ง ไม่กระเทียมกับแซ่บได้อ
โอเค เป็นแต่แซ่บคักค่ะส้มตำเป็นแต่แซ่บหลายเด้อ ให้กำลังใจนะคะสำหรับทุกท่านค่ะ ที่มาศาลวันนี้นะคะ อย่าลืมนะคะมาเป็นกำลังใจให้กับ YouTube บ้านลุงพลเช่นเดียวกันนะคะหลายช่องอยู่ด้วยกันนะคะ มาเป็นกำลังใจให้กับยูทูบเบอร์ค่ะรวมทั้งช่องหนูนาพาไปดูและช่องนมเปรี้ยวกกอกด้วยค่ะฝากช่องกกอกสเตชันของอาจารย์ธัญรัตน์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะเจอกันใหม่นะคะพี่น้องสวัสดีค่ะ